So you and I are healing. My head just in this spinning. Undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call you. Try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on, listening, don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken, tried to.
มาแล้วจ้าพี่สกลจ๋า พี่สกลจ๋าวันนี้พี่สกลอยากกินอะไรบอกแมวได้เลยเดี๋ยวแมวตักให้ นี่น้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มอาจจะหวานไปหน่อยนะคะเพราะว่าความหวานของเราทั้งสองคนนั้นคงกระเด็นลงไปแล้วนี่
<laughs> แหม กูไม่ช็อตกูไม่มานะเนี่ยกูบอกตรง
พี่สกลพูดอะไรอะคะ
เปล่าย่างกินเลยย่างกินเลยย่างกินเลย
จ้าพี่สกลจ๋าวันนี้แมวดีใจมากเลยอะที่พี่สกลอะยอมมาดินเนอร์2 ต่อ 2 จ๋า ยังดอกอ๋อก็ใช่เลยสิแกเห็นฉันแต่อ้อมพิยดาแล้วไง แล้วแกมาได้ยังไง ก็พี่สกลแล้วสิ ป้าจ๋าไม่ได้เจอป้าตั้งนานมาคิดถึงอ่ะ กลับไปเลยนะฉันไม่ได้ชวนแกฉันไม่กลับฉันจะอยู่กับพี่ตะโก แกจะกลับหรือไม่กลับแม่ จะกลับหรือไม่กลับแม่งั้นฉันกลับเอง
วะ
ฉันมาก่อนแกแหละต้องกลับแม่ กลับไปแม่
เดี๋ยวพอแต่เถียงทำไมวะไม่อายคนเขาบ้างนะเนี่ย
ป้าบอกนางมาไปสิว่าป้าเป็นคนโทรชวนดอดคอมาเองอะ และป้าบอกนางแมวมันไปด้วยนะว่าชวนมาเพราะอะไร
อ๋อไอ้โป่งไอ้พิษมันไม่ว่าง
ได้ยินเจสอลูหูแล้วใช่ไหม เฮ้ย ป๋าต้องบอกว่าคิดถึงมา ผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละปากแผล
ไอ้ยา สำคัญตัวเองผิดน่าอายไหมล่ะ พี่ตะกนจ้ะนั่งก่อนจ้ะนั่งก่อน
ตายกูอยากขี้เลกูอยากขี้เล
นั่งก่อนนั่งเลยได้น้ำดอกท้อกินนะจ๊ะพี่
ไม่น่าไปเดินห้างเลยความหล่อมันลดราคาเนี่ยเผลอซื้อมาเนี่ยนะกูเนี่ย
โอ้ป๋าไม่ต้องขี้เดี๋ยวขี้ให้
ตีมือเสียแล้วนะนี่มันของฉันถ้าแกอยากกินอ่ะก็ไปตักเอง
ของเธอเหรอ
ได้
โอ้โหตะเกียบผม
ไปเลย
นี่ ชิคขอเธอดีกว่าเขาเอามาให้กิน
โอ้โหแบบบ้าไงเนี่ยใจคอจะไม่ปิ้งไม่ย่างให้หน่อยจะให้กินสดๆคนไม่ใช่กระสือนะเว้ย
อ้าวก็ปตเขากินกันอย่างนี้นะ
โอ้โห
บันเนอร์ ทุกคนจ๋ากินนี่ดีกว่านะคะตับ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 
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเขาอยากกินหมูเขาอยากกินหมูร่อนขนาดนี้เปลี่ยนอาชีพไปเป็นหางเครื่องเลยไหมเนี่ย ไม่เอาไม่เอามา
ไม่เป็นไรจ้ะพี่สกลจ๋าถึงพี่สกลจะไม่กินแต่ยังไงพี่สกลก็ต้องกินของแมวเพราะของแมวเยอะกว่า
เยอะกว่าเหรอ ได้ จะให้
ไป ไม่เอาไม่เอา
นี่เลยขอเดี๋ยวขอเยอะกว่าอยู่แล้ว
โอ้โหนี่นางดอกท้อแกเอามาให้ฉันกินหรือจะมาถมที่เนี่ยเอามาโอ้โหเอามา บ้าบอเอามาตั้งเยอะเชียว
พี่ทำไมตักมาเยอะอย่างเงี้ยครับ
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์ตักเท่าไหร่ก็ได้นี่กะ
แต่ถ้าเกิดกินไม่หมดนี่โดนปรับนะครับ
ถูกปรับจะเท่าไหร่กันเชียว
เขาคิดเป็นกิโลอะครับที่เห็นอยู่ก็ประมาณ 3,000 นะครับ
3,000 โอ้ยนางแมวนางดอกท้อ ทำกูตอแตอีกแล้ว
ป้า อามา
พี่สกล อามาจะอา
เนี่ยไม่คิดจะเด็กหัวให้กูหน่อยไงเนี่ย โอ้ เจ๊ไม่อยากอ้างแล้วกูอยากจะอ้วก
นางดกท้อ แกตักมาเยอะกินให้หมดเลยเอาไป
ตับแกด้วยเลยนางแมวตับแก
โอ้โห
อีกคำนึงนะ
พอ บอกแล้วว่ากินไม่ไหวแล้ว
อุ้ยพี่ตะโกนอีกคำเดียวเอง
พอไม่เอาแล้วไม่กินแล้วไม่เอาแล้ว
นี่พี่ตะโกนพี่ตะโกนกินหมูกระทะหรือว่ากินขยะเนี่ยเหม็นได้ขนาดนี้นะกะ
ดูดิกินไปตั้งเยอะแล้วอ่ะมันยังไม่หมดเลยอ่ะ
จะเสียค่าปรับเสียดายเงินแย่เลยนะกะกะ
อันนี้ แอบมันถุงมันถุง แอบเอาของพวกนี้ไปใส่ถุงไว้แล้วแอบเอาไปทิ้ง
นี่ถ้าไม่ชั่วนี่คิดไม่ได้นะเนี่ย
สุดยอดเว้ย จ่าแนะนำอย่างงามเลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เลยอย่าคิดว่าไม่รู้นะครับเอาของใส่ถุงที่ห้องน้ำเนี่ยโดนปรับ2 เท่าครับไป
ยัง
ปรับต้องสูงเท่าอ่ะหาวิธีใหม่ได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย เอางี้ เดี๋ยวแกล้งมาตักของเว้ยและแอบเอาของมาคืนเพราะว่าวิธีเนี้ยเนียนที่สุดแล้ว
ป๋าฉลาดมากเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ป๋าทำให้ดูก่อนนะ
แกนี่ไม่ได้เรื่องเลย ไหนก็ได้วะ
สู้ๆสู้
กินไม่หมดแล้วเอาไปคืนเนี่ยโดนปรับ2 เท่านะพี่ ครับไม่ได้พี่ ปรับเลย
ว่าเสียดายปะกู ทำไงดีวะเอาไปคืนก็ไม่ได้เอาไปทิ้งก็ไม่ได้ ทำไงดีวะกูเนี่ย
พี่ตะกนแม่ว่างงี้ไหมเรากินให้หมดนี่เลยอะพี่ตะกน
โอ้โหกินให้หมดนี่หมูอยู่นี่ไก่อยู่นี่นะเนี่ย เผลอพอเหยอะปากกว้างมันได้พุ่งออกมาข้างนอกแล้วไอ้งามกินไปเลยฉันจะไปทำงาน โอ้ย
โอ้เดี๋ยวท็อปพี่เอาแล้ว แกทำเป จานต่อแล้วก็ว้าวสกปรกหมดเลยอ่ะกินไม่ได้แล้ว
สุดยอดสุดยอดแล้วก็เพราะนี่ตั้งแต่คบกันมาฉันเพิ่งเห็นแกมีสมองก็วันนี้เหรอวะ ทำแกทำแกทำ นวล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  เอ้ยเอา
กิ ระวังนะครับทำของตกพื้นเนี่ยปรับ2 เท่านะครับ
โอ้ย ขอบคุณค่ะ
โอ้โห นี่ไม่ได้ระวังระวังอะไรนะต้องโบกไปนู่นเลย หัดระวังเลยดิ พี่ครับขอโทษครับพี่คือเด็กผมมันซุ่มซ่ามอะพี่ครับ พี่เดี๋ยวผมขอถามอะไรนิดนึงสมมุตินะสมมติอีต่างอีแออีแอ สมมติว่าของบนโต๊ะที่ผมกินไม่หมดเนี่ย ผมจะโดนปรับเท่าไหร่ครับพี่
2,500นะครับ
มันก็ไม่แพงนะ 2,500โอ้โหกินไปตั้งเยอะลดไปแค่500เองว่ะเฮ้ย
ใช่ครับ
แน่นเลย
โอ้ พี่ทุกคนแมวว่ายอมให้เขาปรับเถอะนะคะแมวอ่ะไม่ไหวแล้วนะกากา
ที่ว่า พี่ออกแล้วฮ่าฮ่าเชื่อหวยเรืองเลยทีนี้ โอ้ นี่ยัดเบาๆดิหัวกุ้งแทงพุงเนี่ย ตะบี้ตะบันยัดกันไปโอ้ย
พี่ตะกน แล้วกระทะไว้ตรงไหนอ่ะ
อ๋อไว้ที่บาทอีบ้า ทำไมล่ะกระทะบาบอกเอาไว้ที่นี่แหละ หมดยัง
หมดแล้วค่ะ
เรียกไปเช็คบิลเลย
เช็คบิลได้แล้วค่ะ
อิ่มแล้วพี่
โอ้โหแหม กินสักกระทะไหม้ขนาดนี้ก็อิ่มสิน้อง
พี่กินเก่งนะฮะตอนแรกคิดว่ากินไม่หมด
โถ่แม่
โอ้ย
ชิว
อุ้ยพี่เขากินเก่งมากเลย
แหม
ขนาดควายหนึ่งตัวก็ยังกินหมดเลย
แหมแค่จนกระดูกไม่เหลือนะโอ้โห
คนหรืองูเหลือมอะพี่
บ้าบอ
แต่ว่าตอนมาพี่ไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะครับ
โอ้พี่เขาเป็นคนอ้วนง่ายอะค่ะเมื่อวานนะกินส้มแต่แค่กี่เดียวนะอ้วนเลย
ใช่แม่กินไปกีบเดียวกินปุ๊บพองปั๊บเมื่อน่า ก็จะไม่เชื่อกับตรงแกนี่แหละ พี่ครับคือไม่มีอะไรก็เช็คบิลดีกว่าครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปธุระต่อ
3 คนหัว150เป็น450รวมน้ำเป็น550ครับ
เอาเว้ยก็ไปแพงนะ แม่นิ่งเลยนิ่ง สบายสบายนิ่งเลยนิ่ง นิ่งทำไมบอกจะเลี้ยงก็จ่ายตังค์ดิ เอา ช้าๆทำมันลอยหน้าลอยตา โอ้โหในกระเป๋าตังค์ในบ้านผีสิงนี่วังเวงขนาดนี้ มา 600
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องทอนพี่
ขอบคุณครับ
โอ้โห ที่เงินแมวเราบอกไม่ต้องทอน
เป็นป่าแต่หน้าแมวไงจ๊ะ หึงหึงไม่มีอะไรกลับบ้านกลับบ้านไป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 กลับบ้าน ครับผมโชคดีครับโอกาสหน้าคงไม่ได้มาแล้วล่ะ
เดี๋ยวพี่ ถ้าทางพี่จะอิ่มมากนะฮะเดินกันลำบากจัง เอางี้พี่ผมมีวิธีให้หายแน่นเลยบอกลูกค้ากี่คนปุ๊บนะบอกปุ๊บหายแน่นปั๊บเลย
ทำไงอะจ๊ะ
กระโดดไงพี่ ให้หยอกให้มันลงมา
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวมันก็ย่อยแล้วนะกากา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครับพี่ พี่คิดว่าผมไม่รู้เหรอ
รู้อะไรอะคะ
เปิดเลยนะ
จ้าเธอ
ชัดมาก
นี่พี่กินไม่หมดแล้วคิดจะเอาของนอกร้านเหรอ
ว่าอายจัง
เอามาให้หมดเลยพี่หมดยัง
โอ้โห ถุงนี้กินได้เลยนะพอดี พี่หมักให้แล้ว
งั้นผมขอค้นตัวนะพี่
โอ้ยมันจะดีแล้วโดนด้ามปงด้ามปืนพี่แมวนะ
ดีพี่
เอ้ยไม่ดีนะโอ๊ยเบาใจเย็นอย่าเน้นเนี่ยโอ้โหโอ๊ยเขี่ยโอ๊ย อย่าบีบอย่าบีบพอ ไม่ธรรมดามากนี่นะ
ลูกชิ้นสองลูกพี่
ไม่ใช่ลูกชิ้น ตกใจไหมอ่ะหอยแครง สงสัยตอนยัดไปถุงมันแตกอะแม่ตัวกำลังกินเชียว
โอ้เอาอย่างนี้ค่ะคือหนูขอโทษนะคะทั้งหมด 2,500 ใช่ไหมเดี๋ยวหนูจ่ายให้ค่ะ
ไม่ใช่ 2,500 แล้วครับ การที่เอาของจากร้านเนี่ยถือเป็นการขโมยนะฮะปรับ2เท่า 5,000 ครับ
5,000 โอ้ยลูกนี้จ่ายแล้วก็ 2,500 แต่ก็ดีนะก็แกทองแท้เลยเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยนางบอกพ่อมาตักเยอะนางแม่แหละตักเยอะกว่าแก ตักเยอะกว่า
ไม่ต้องเถียงกันโอ้ยกูอยากขี้เหร่จริงๆ เซ็งเลยแล้วทำไงเนี่ย สมากิงกุ้งไก่สมาไก่กุ้งกิ่ง
โอ้โห นี่พี่ตะโกนนี่ไปกินหมูกระทะอีท่าไหนเนี่ยทำไมกลับมาสภาพนี้เนี่ย
ก็กินหมูกระทะธรรมดานี่แหละแต่ไม่มีตังค์จ่ายค่ารถก็เลยต้องเดินกลับบ้าน
นี่กินหมูกระทะจนเงินหมดเลยเหรอ
โอ้ยไอ้กินหมูกระทะไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยแต่เสียค่าปรับไปตั้ง 5,000
ฮะ นี่ทำไมซวยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยอย่าเรียกว่าซวยเลยครับลูกโป่งบวชมาเราควรจะมองโลกในแง่ดีครับเหตุการณ์เนี้ยสอนให้พี่สกลน่ะเป็นคนรอบคอบทำอะไรจะได้คิดหน้าคิดหลังไงครับ
แต่เหตุการณ์เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะฉัน มันเกิดขึ้นเพราะว่านางแมวกับนางดอกท้อมันแข่งกันเอาใจฉัน ตักของมาฉันกินจนเหลือแบะเหลือแบะจนต้องเสียค่าปรับไปตั้ง5,000โอ้ย
เชื่อลูกโป่งเถอะครับลูกโป่งบวชมาอย่างน้อยพี่สองคนนั้นนะก็รักพี่สกลมากมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับ
แต่พี่เสียตังค์ไปตั้ง5,000นะเว้ย
เชื่อลูกโป่งเถอะครับเราควรจะมองโลกในแง่ดีอย่างน้อยเราก็มีเงินจ่ายครับ
มันไม่ใช่เงินฉันนะมันเป็นเงินคนอื่น
เงินใครอะครับ
เงินแกนั่นแหละ เงินแกที่แกฝากให้ฉันคืนคุณรักอะฉันเอาไปจ่ายค่าหมูกระทะหมดแล้ว เอาฟีดเอาขึ้นเอาโอ้โหเส้นสมองขึ้นเลยดูใจเย็นใจเย็นเอ๊ะแกบอกฉันไม่ใช่เหรอว่าให้ฉันเนี่ยมองโลกในแง่ดีหายใจลึกๆฟื้นเข้าไปฟื้นใจเย็นใจเย็นน้องยอ
ใช่ครับ เราควรจะมองโลกในแง่ดีอย่างน้อยเงิน 5,000 บาทจะแลกกับชีวิตคนมันก็คุ้มค่าครับ ลูกโป่งมาตามพี่เป๋มากระทืบพี่ดีกว่า
ใจเย็นนะเดี๋ยวพี่หามาคืนให้นะจ๊ะ
ไม่ครับ
ไอ้โป่ง
โอ้ ปัญญาอ่อน
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับ ก็รออยู่ที่นี่แหละ ใครที่สนิทสนมกับแอล ก็คือแฟนแอลถ้าเจอก็กระทืบไปเลย
พี่ลูกโป่งคะแอลซื้อขนมมาฝากพี่ลูกโป่งด้วย
ขอบคุณครับ
พี่พีคะหมูกระต่ายที่เบี้ยวไปหมดแล้วค่ะ
คุณจับเต็มเลยเห็นไหม
โอ้ยพี่สกุล
โอ้โหขอโทษครับคุณแอลครับ เดี๋ยวผมเป่าให้